หอมเลยหอมเลยหอมเลยพร้อมกันแล้วหอมเลยหอมเลยหอมเลย
โอ้ย
หนึ่งสอง
ใหญ่
โอ้เห็ดจังหวัดเคยแล้วแต่เว้ย
หอมแล้วหอมแล้วแหม่
เอาผู้จัดว่าเห็นแหม
โอ้ยเจ้าภาพเนี่ยนะ
เอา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 หอมหอมหอม
หัวหน้าแอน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 
โอ้ย หัวหน้าจังไหนหนูเป็นลูกน้อง
หัวหน้าหัวหน้าเอาทำแม่น้อยๆนะครับ
เอาหัวหน้าผู้หญิงหอมหัวหน้าผู้ชาย
หนึ่งสองสาม แจ็คกี้แจ็คกี้
เบิก ฮะ
รับเครื่องดื่มหลังเวทีขอบคุณครับ
โอ้ยเจ้าภาพ
เอา เบิกค่าตัวล่วงหน้าแน่สิบงานนั่น
ตัก
ผู้จัดก็ได้
ตัก ไปสิมาฆ่าแต่หอมกันอยู่นี่ชุดบน
ไปมาเนี่ยเอาของ
ล่ำ
เอาไปไล่นี่เลยติ
เอ้า
เอาสมมติกันไปไรนี่กันตกมุเจ้าเสียจังไรเอาสมมติเอาเบิ้งสมมติคันรถตกหลุม
ก็ คุบ
ไปไปยู่ไปไรนี่ละ
ไป
ยู่แม่
ยู่แม่ผู้ใดจะยู่
อยู่ซอยกันทำไมสองคนน่ะ
เอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย หอดปะเนาะ
โอ้ย
บ่บ่บ่เอาสิเอาสิเอาสิซะเศร้า
เออ
อย่างค่ะ
เศร้าเศร้า วัดจะลงไปยู่ซอก ไป
ให้ก็เป็นผู้ยู่
เออ
เดี๋ยว
ซอกปีนทางนะซอก
โอ้ยย่างไปสิพอดีกว่าติ
บ่บ่เขาสิย่างไปหยังให้แฟนอยู่ตัว
มันก็จังอีหยังนี่ล่ะ
แม่ คือหยัง ไปเลยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูถนนด้วย ก็อยู่เองแท้
ไป เอา
พี่น้องจะสวดเป็นแห้ง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ใจแน
หลายๆ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่พี่น้องกับหัวหน้า